เกมกับ Nottingham Forest นะครับ คู่นี้ก็จะแข่งขันกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เวลา สามทุ่ม ถ่ายทอดสดทางช่อง ทู Premier League Football หนึ่ง และ สอง นะครับ Head to Head ที่เจอกันในซีซั่นนี้เราชนะ Forest ทั้ง สอง เกมทั้งในเกมลีกที่บุกชนะ สามหนึ่ง รวมไปถึงเกมคาราบาวคัพที่เราไปชนะจุดโทษเขาด้วยนะครับ ส่วนการเจอกันที่เซนต์เจมส์พาร์คเมื่อซีซั่นก่อนก็อย่างที่ทราบกันว่าเราเจอเขาในวัน Boxing Day และแพ้ หนึ่งต่อสาม จากแฮตทริกของคริสวูดนะครับสถิติในการเจอกับ Forest เนี่ย หก เกมหลังรวมทุกรายการเราชนะ ห้า นะ แล้วก็เฉพาะในเกมพรีเมียร์ลีก แปด นัดหลังเราชนะ เจ็ด ใน สิบสาม เกมหลังสุดเราแพ้ Forest แค่นัดเดียวก็คือที่แพ้ใน ในเซนต์เจมส์พาร์คเมื่อซีซั่นที่แล้วนั่นแหละนะครับ ส่วนผู้ตัดสินในเกมนี้คือจาเลตกิเลตนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ตัดสินที่มี stat ที่ดีในการตัดสินนิวคาสเซิลนะ เขาตัดสินนิวคาสเซิลในพรีเมียร์ลีกมา เจ็ด เกมไม่แพ้เลยนะเออคือไปแพ้หนึ่งเกมเนี่ยไปแพ้เชลซีในคาราบาวนะครับ ส่วนกับฟอเรสเนี่ยฤดูกาลนี้ยังไม่ได้ตัดสินเรานะฮะ เออไม่ได้ตัดสินฟอเรสล่าสุดเนี่ยคือเกิดขึ้นเมื่อซีซั่นที่แล้วแพ้สเปอร์ ศูนย์สอง กับเราเนี่ยซีซั่นนี้ตัดสินในเกมเสมอแมนซิตี้ หนึ่งหนึ่ง นะครับ พูดถึงฟอเรสก่อนก็แล้วกัน ก่อนลงสนามในเกมนี้ฟอเรสอยู่ที่สามนะครับ มี สี่สิบเจ็ด คะแนน ก็เพิ่งจะแพ้ฟูแล่มมาใช่ไหมก็ทำให้พวกเขาแพ้ สอง จาก สาม เกมลีกหลังสุดนะครับ สองเกมเยือนหลังสุดในลีกเนี่ยก็แพ้มารวดนะ จากที่ชนะ สี่ เกมติดมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะแพ้เกมเยือนสามนัดติดนะตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ในยุคของสตีฟ คูเปอร์นะฮะ ก่อนที่จะมาเป็นนูโน่ แล้วก็เป็นทีมที่ ช่วงหลังก็อาจจะไม่ค่อยถูกโฉลกกับการเจอทีมในแถบ North East ก็คือ นิวคาสเซิล โบโล ซันเดอร์แลนด์ อะไรพวกนี้นะครับ สิบเจ็ด เกมพรีเมียร์ลีกหลัง ฟอเรสต์ชนะทีมจาก North East ได้แค่เกมเดียว ก็คือชนะ นิวคาสเซิลนั่นแหละอย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็เป็นทีมที่ ยิงประตูออกนำคู่แข่ง มากสุดในลีกนะคือ สิบเก้า นัดนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่โดนคู่แข่งยิงไปก่อนเนี่ย พวกเขาแพ้ถึง ห้า จาก หก เกมนะครับ คือมีแค่เกมเดียวที่พลิกชนะได้คือนัดชนะวิลล่าเมื่อเดือนธันวาคม ส่วนคริสวูดมาในยุคนูโน่ซานโตเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า เหมือนคนละคนกับที่เราเคยรู้จักเลยนะครับ สี่สิบเอ็ด นัดในยุคของนูโน่วูดยิงไป ยี่สิบเก้า ประตูนะครับ ซีซั่นนี้ก็ยิงในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว สิบแปด ลูก เยอะกว่าอีซัก หนึ่ง ประตูนะครับ ส่วนนิวคาสเซิลนะฮะตอนนี้เราอยู่อันดับที่ เจ็ด ของตารางมี สี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับ ผลงานในเกมลีกเราแพ้สี่ เอ่อ แพ้ สาม จาก สี่ เกมหลังสุดมาสะดุดแพ้ใน สอง เกมหลังให้กับฟูลแลม แล้วก็นัดล่าสุดที่เราแพ้กับซิตี้นะครับ ซึ่งมากกว่า สิบสอง เกมก่อนหน้าที่เราแพ้คู่แข่งแค่ สอง เกมชนะไป แปด นะฮะ แล้วก็ไม่ได้แพ้มามากกว่า สอง เกมติดในลีกเนี่ย หนล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อช่วง ต้นปีที่แล้วนะครับ ต้นปีที่แล้วที่เราแพ้ไป สี่ เกมติด เราแพ้เกมลีกมาสองนัดติดเนี่ยเท่ากับสิบแปดเกมก่อนหน้านี้เลยนะแต่ทีมไม่เคยแพ้สามนัดติดในบ้าน นับตั้งแต่เอ็ดดี้ฮาวมาทำทีมนะหนล่าสุดที่เกิดขึ้นเนี่ย คือเมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับมกราคมกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบเอ็ดในยุคของพ่อบรูซนะครับส่วนหนสุดท้ายที่เอ็ดดี้ทำทีมแพ้ในบ้านสามนัดติดเนี่ยคือตอนที่เขาทำบอร์นมัธเมื่อปีสองพันสิบเก้านะครับหกปีที่แล้วในขณะที่อเล็กซานเดอร์อีซักจริงๆก็ถือว่าเป็นคนที่มี stat ที่ดีในการเจอกับฟอเรสนะเขาเล่นกับฟอเรสมาสามนัดยิงได้ทุกเกมนะครับยิงไปสี่ประตูมีผู้เล่นนิวคาสเซิลเพียงแค่ห้าคนที่ยิงคู่แข่งทีมเดียวกันได้ถึงสี่นัดติดคนล่าสุดที่ทำได้คือคาลัมวิลสันนะครับยิงใส่สเปอร์ในช่วงปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสาม ส่วนเอ็ดดี้ฮาวนะครับทำทีมชนะฟอเรสสี่จากห้าเกมพรีเมียร์ลีกแต่ว่าชนะนูโน่ได้แค่สองจากเจ็ดเกมลีกที่เจอกันนะครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสี่ก็คือนับย้อนไปตอนที่นูโน่ทำวูฟหรือว่าทำสเปอร์ไปด้วยนะ ส่วนความพร้อมนะครับของเราก็ ที่ยังเล่นไม่ได้มีจามาลาเซลล่าสุดก็คือตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างการการฟื้นฟูร่างกายอยู่ซึ่งเอ็ดดี้ก็ ต้องรอการประเมินอาจจะกลับมาภายในเดือนหรือสองเดือนข้างหน้านะครับสำหรับลาเซลก็ยังต้องพักฟื้นเขาบอกมีอาการเจ็บซ้ำนะครับส่วนโจลินตันเนี่ย ก็ยังอยู่ในระหว่างการพักฟื้นร่างกายเหมือนกันก็ยังไม่ได้เร่งให้กลับมาในช่วงเวลานี้แต่ แต่คาดว่าน่าจะหายทันในวันที่เล่นกับไบรตันในช่วงเดือนหน้าก็คือ เอฟ เอ Cup รอบห้านะครับน่าจะกลับมาในช่วงนั้น อีกคนนึงคือสเวนบอตแมนก็ออกมาอัปเดตว่าเขายังต้องพักฟื้นตัวเองต่อนะครับแต่โชคยังดีที่ว่าอย่างที่บอกไปว่าอาการเจ็บของบอตแมนอ่ะมันคนละข้างกับที่เขาผ่า เอ ซี แอล นะเออฉะนั้นมันไม่ได้มันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นแต่ทีมก็พยายามจะประคบประหงมไม่ได้ไม่ได้เร่งบอตแมนจนเกินไปนะครับคิดว่าคงต้อง ประเมินกันแบบสัปดาห์ต่อสัปดาห์แล้วแหละนะครับว่าเจ้าตัวจะจะพร้อมลงลงสนามเมื่อไหร่แต่ผมคิดว่าหายทันนัดชิงนะเออแต่วันนั้นก็ต้อง แต่ก่อนจะถึงวันนั้นอ่ะผมยังภาวนาว่าขอให้เขาอ่ะฟิตทันสัก อาทิตย์สองอาทิตย์อ่ะเพราะอย่างน้อยที่สุดให้เขามามี game time ได้ลงเล่นก่อนอ่ะเออมันใจก็อยากให้สเวนกลับมาสมบูรณ์และเล่นแบบอาจจะคู่แชร์หรือคู่เบิร์นก็ได้อะเราอยากเห็นเซนเตอร์คู่นี้มากกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนฟอเรสโอ้โหตัวหลักก็อยู่กันเกือบครบนะมีแค่ คาร์ลอสมิเกลซึ่งเป็นประตูสำรองนะครับแล้วก็ไตโวโนยี่ก็เป็นกองหน้าสำรองเหมือนกันเพราะตอนนี้ก็เป็นสำรองคริสวูดนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนอกนั้นก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาหมด เอ็ดดี้ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมบอกว่า Nottingham Forest ทำผลงานได้อย่างสุดยอดในปีนี้นะครับก็เป็นทีมที่มีสไตล์และระบบการเล่นที่ยากกับการต่อกรสำหรับเราเองเนี่ยเขาอยากเห็นฟอร์มการเล่นที่ มีชีวิตชีวากว่านี้เขาอยากเห็นทีมบุกเล่นเป็นตัวของตัวเองได้เห็นผู้เล่นเกมรุกของเราแสดงผลงานออกมาในแบบของตัวเองนะครับแล้วก็หวังว่าเราจะกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดได้นะครับ ทัศนคติในการซ้อมของทีมก็ถือว่าทำได้ดีมีความกระหายและก็ความมุ่งมั่นเราจะต้องพยายามเอาฟอร์มจากเกมก่อนเนี่ยทิ้งไปแล้วก็ทำให้มันอยู่ในจุดที่ถูกต้องเรามีตัวตนที่แข็งแกร่งอยู่เบื้องหลังทีมมีทัศนคติที่แข็งแกร่งต่อการเป็นตัวแทนของสโมสรในทิศทางที่ถูกต้อง และเขาก็คิดว่านั่นคือสิ่งที่อยู่ในใจและเป็นหนึ่งในจุดแข็งที่สุดของทีมนะครับจากนั้นก็เป็นกลุ่มผู้นำที่แข็งแกร่งซึ่งพวกเขารู้ถึงความคาดหวังที่จะเป็นต้องบรรลุเป้าหมายให้ได้ซึ่งเราก็ไม่ได้ทำแบบนั้นเมื่อสัปดาห์ก่อนแต่เมื่อมีเออแต่มันมีความแข็งแกร่งที่จะกลับมาแล้วหวังว่าจะ สู้กลับทำผลงานให้ดีให้ได้ผม สังเกตจาก react ของเอ็ดดี้เมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้ววันที่แพ้ซิตี้อ่ะวันนั้นผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งในบทสัมภาษณ์ที่เขา มีมีความโกรธอยู่ในใจอยู่พอสมควรเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ระเบิดออกมาในสื่อแต่ผมคิดว่าหลังบ้านน่ะน่าจะผู้เล่นหลายๆคนน่าจะโดนฉะไปเยอะเหมือนกันแล้วก็ไม่ค่อยเห็นที่เอ็ดดี้จะออกมาฉะผู้เล่นออกสื่อคือเขาไม่ได้พูดแบบแรงๆหรอกอ่ะอย่างที่เราที่เราสัมผัสได้ก็คือตอนที่เขาอ่ะตอนที่นักข่าวถามถึงลุยส์ไมลี่ใช่ไหมแล้วก็พูดถึงไมลี่ประมาณว่าเออเนี่ยคือหนึ่งในเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในเกมนั้นเขาขยันเล่นกล้าเล่นนู่นนี่นั่นแล้วก็อยากให้ผู้เล่นคนอื่นๆน่ะดูไมลี่เป็นตัวอย่างเพราะว่าโดนแซงหน้าไปแล้วเออเขาไม่ได้เขาไม่ได้ mention กับผู้เล่นคนไหนโดยตรงแต่เหมือนเป็นการฉะผู้เล่นบางส่วนที่ที่เล่นแย่แล้วว่าเออดูเด็กมันเป็นตัวอย่างเด็กเล่นให้มึงดูเนี่ยนะครับว่า คุณจะทำยังไงให้ให้กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีอีกครั้งหนึ่งได้เล่นให้มันมีชีวิตชีวากว่าเดิมให้ได้นั่นคือสิ่งสำคัญมากๆในเกม ต่อจากนี้นะครับอย่างที่เห็นกันว่าอาวุธของนูโน่อ่ะคือ จังหวะ fast break เป็นดีที่เล่นจังหวะ fast break เก่งมากเล่นเรื่องสวนกลับดีมีเกมริมเส้นที่น่ากลัวและที่สำคัญก็คือฟอร์มของคริสวูดเนี่ยโอ้โหตอนนี้ร่างทองสุดๆนะครับฉะนั้น เกมริมเส้นของเราจะต้อง ระมัดระวังกันพอสมควรเลยแหละนะครับวินัยในเกมรับรวมไปถึงแดนกลางที่มันเสียสมดุลเสียศูนย์ไปเมื่อเกมก่อนเนี่ยผมว่านัดเนี้ยทีมจะต้องหาทางแก้ไขให้ได้ผมยังเชื่อนะว่า ในวันที่เราผ่านความเฮงซวยมาได้เนี่ยส่วนมาก นัดต่อไปเรามักจะกลับมาทำได้ดีเหมือนวันที่เราแพ้เบรนท์ฟอร์ดแบบเล่นทุเรศทุลังอ่ะ มันนัดต่อไปเราก็ทำได้ หรือว่า ในเกมก่อนหน้าที่เคยแพ้อย่างเงี้ยเออผมยังคิดว่าอันอย่างวันที่แพ้ฟูลแลมอย่างเงี้ยเราก็กลับไปชนะอาร์เซนอลได้อ่ะฉะนั้นเกมเนี้ยผมยังยังหวังยังเชื่อว่า นัดเนี้ยเรามีดีพอที่จะเก็บสามคะแนนกับฟอเรสต์ได้ซึ่งการชนะฟอเรสต์ได้เนี่ย เฮ้ยมันถือว่าเจอไหมวะถ้ามีโอกาสชนะฟอเรสต์ได้ช่องว่างกับเราและฟอเรสต์ก็จะลดลงมาแล้วผมคิดว่ามันเป็นการดึงฟอเรสต์ลงมาลุ้นอยู่ในพื้นที่ top four ร่วมกับพวกทีมอื่นๆด้วยฟอเรสต์ตอนนี้อยู่ที่สามใช่ไหมสี่แมนซิตี้ห้าเชลซีเอ้ยห้าบอร์นมัธหกเชลซีเจ็ดเราเชลซีหลังๆก็เป๋เหมือนกันนะฮะเออผมว่าตอนนี้มันมันสูสีกันมากๆฉะนั้นเกมเนี้ย ต้องชนะถ้าต้องการที่จะอยู่ในเส้นทางของการลุ้นพื้นที่ยุโรปต่อไปนะครับ ทีเนี้ย ก็มารอดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง ซึ่งผมคิดว่านัดเนี้ยจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนอย่างน้อย สอง ตำแหน่งนะครับ ประตูเนี่ย ก็ก็เกิดดีเบตเหมือนกันว่า เออ สุดท้ายแล้ว อยากจะเห็นโป๊ปหรืออยากจะเห็นดูบาฟก้ามากกว่ากัน เออ อันเนี้ย อันเนี้ยชั่งใจเหมือนกันว่า เอ็ดดี้จะเลือกใคร มันมี มันมีโพสต์ของในเพจใช่ไหมที่ อยู่ดีๆก็นึกครึ้มโพสต์รูปนิกโป๊ปมาเดี่ยวๆขึ้นมา มีนัยยะอะไรหรือเปล่า หรือแค่โพสต์เฉยๆ เออ มันก็เลยแบบ ยังลังเลเหมือนกัน นัดเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นโป๊ปหรือเป็นดูบาฟก้า ผมไม่แปลกใจ แต่ถ้าแต่ถ้าให้เลือก คนใดคนหนึ่งอ่ะ ผมเดาใจเอ็ดดี้อ่ะ ผมคิดว่าดูบาฟก้าจะยังได้ลงต่อ ส่วนเซนเตอร์ในเมื่อบอตแมนยังไม่พร้อม ฉะนั้นมันก็คงจะไม่ได้ตัดสินใจอะไรมากมาย คือเบิร์นกับแชร์จะยืนเป็นคู่เซนเตอร์เหมือนเดิม ซ้ายลุยส์ฮอล มันจริงๆก็ หลายคนก็รู้สึกเป็นห่วงว่าฮอลอ่ะตอนเนี้ยเขาดูจะ drop drop ลงไปถ้าเทียบกับในช่วงครึ่งซีซั่นแรก เออ บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยลองให้ลองสลับเอา target เล่นดูไหมอะไรเงี้ย แต่ผมก็ยังคิดว่าฮอยังได้โอกาสลงเล่นต่อในเกมนี้นะ ส่วนแบ็คขวาทิปเปียโดนเผาย่อยยับในนัดที่แล้วนะครับ เป็นไปได้ว่านัดเนี้ยติโน่จะได้กลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งเพราะว่านัดที่แล้วเขาลงมาแทนทิปเปียแล้วมันต่าง เออ อาจจะไม่ได้แบบดีเลิศเลออะไรขนาดนั้นอะแต่อย่างน้อยดีกว่าทิปเปียนะครับ ฉะนั้น ผมว่าลีฟาเมนโตจะได้กลับมาเป็นตัวจริงในเกมนี้ ส่วนในแดนกลางก็จะเห็นว่านัดที่แล้วโจวิล็อกเล่นไม่ได้เลย เล่นไม่ได้เลยจริงๆกับการเล่นร่วมกับโตนาลี่และก็บรูโน่ ตอนแรกผมยังแอบคิดว่า ทีมจะเล่นสามเซนเตอร์หรือเปล่า ถ้าเกิดสมมุติบอตแมนกลับมา เออ แต่พอมาเห็นฟอเรสอะแต่ฟอเรสเป็นทีมที่บอลริมเส้นน่ากลัว ถ้าเราเล่นหลังสามอะ ไอไอวิงสองข้างอะ โอ้โห จะ overload จัดเลย แล้วผมไม่รู้ว่าจะเอาอยู่หรือเปล่า ผมเลยคิดว่า ถ้าเราเล่นหลังสามอะฟอเรสจะสามารถใช้ช่องว่างของของระบบหลังสามที่ที่ผู้เล่นที่พื้นที่ทางริมเส้นมันจะเปิดอะเล่นงานใส่เราได้ ผมเลยคิดว่าเอ็ดดี้จะไม่เปลี่ยนแผน น่าจะยังใช้ สี่ สาม สาม เหมือนเดิม แต่ตำแหน่งตรงกลางมันต้องเปลี่ยน โตนารีบูโน่ยังไงได้เล่นอยู่แล้ว แต่อีกหนึ่งคนเนี่ย ผมคิดว่าไมลี่จะได้เล่น ยิ่งนัดที่แล้วมันมันลงมาแล้วมันเห็นถึงความแตกต่างชัดเจน เออผมเลยคิดว่าไมลี่โตนารีบูโน่จะเป็นสามมิดฟิลด์ที่น่าสนใจมากๆกับระบบไฮบริดเบอร์หกและเบอร์แปดเพราะสามคนนี้เล่นหกกับแปดหรือแม้แต่สิบได้ทุกคน เออ ลองดูซิว่า ไม่ได้มีสาย power แบบโจลินตันอะแต่มันเล่นแบบสาย intelligence สายเทคนิคอะ เออสามคนนี้มัน blend รวมกันแล้วมันจะ มันจะโอเคไหม อย่างน้อยที่สุดทำให้แดนกลางมันเสถียรไม่ต้องเล่นอะไรยาก แต่ขอให้อย่าพลาดง่าย ผมว่า ผมอยากเห็นสามคนนี้ แล้วผมคิดว่าเอ็ดดี้จะใช้สามคนนี้ ไมลี่จะไปยืนทางขวา บูโน่จะไปยืนทางซ้าย โตนาลี่จะยืนเป็นเบอร์หก แต่แน่นอนในสนามอ่ะมันสามารถสลับตำแหน่งกันได้หมดทั้งสามคน เออ แล้วมันมีเวลาซ้อมกันมาสัปดาห์หนึ่งเต็มๆเนี่ย ผมว่า แค่คิดก็สนุกแล้วอ่ะ ผมว่ากลางนัดเนี้ยไมลี่ โตนาลี่ บูโน่ มีโอกาสได้เล่นร่วมกัน ก็รอดูแล้วกันว่าจะทายถูกหรือเปล่า ส่วนตัวรุกสามคนไม่เปลี่ยนหรอก เพราะมันไม่มีตัวที่จะสามารถขึ้นมาสอดแทรกได้ขนาดนั้น กอร์ดอนยืนซ้าย เมอร์ฟี่ยืนขวา หน้าเป้าเป็นอีซัก โอเคว่าได้ฮาวิบานหายกลับมาแล้ว แต่ผมคิดว่าเก็บบานไว้เป็นทีเด็ดในครึ่งหลังดีกว่า สมมติถ้าเกมตื้อหรือกอร์ดอนล้าขึ้นมาอย่างเงี้ย อ่ะ ก็สลับเอาบานลงไปเล่น เหมือนที่บานลงมาสำรองในนัด นัดครึ่งซีซั่นแรกแล้วลงมายิงใส่ฟอเรสต์ได้ ก็เป็นแบบนั้นไปนะครับ มันก็มีมิติในการในการจับผู้เล่นสำรองมากขึ้นด้วย ผมก็เลยคิดว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ออกมาในเกมกับฟอเรสต์ก็คงจะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ ส่วน จะเดาใจเอ็ดดี้ถูกหรือเปล่า เดี๋ยวพรุ่ง เอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็รอลุ้นกันอีกทีหนึ่งกันละกันนะฮะ คู่นี้ ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier League Football หนึ่งและสองในเวลา สามทุ่ม แต่ว่า ผมไม่ได้พากย์คู่นี้นะ ผม มีพากย์พรุ่งนี้นะครับ สองคู่ก็คือ เอเวอร์ตันกับแมนยูทุ่มครึ่ง แล้วก็ พากย์เซากับไบรตันมั้งถ้าจำไม่ผิดคู่สี่ทุ่มนะฮะ วันอาทิตย์ผมไปพากย์เอลกาซิโก้ไทยลีก เมืองทองบุรีรัมย์ที่เตะที่ บี จี นะฮะพากย์กับพี่ฟุก ก็เดี๋ยวพอดูเอ่อภาคคู่เมืองทองบุรีรัมย์จบก็คงได้ดูนิวคาสเซิลต่อ <laughs> คงไม่กลับบ้านก็ดูที่ดูที่หน้าห้องพากย์นั่นแหละนะครับ เออ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันไปกันแล้วกัน อ่ะ อันนี้ก็เป็นการพรีวิวที่นำมาฝากกันก่อนเกมกับ Nottingham Forest นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะฮะ